สวัสดีค่ะ วันนี้ใบตองจะมาพาทุกคนทำพริกเกลือนะคะพริกเกลือที่ใช้พริกสดนะคะ พริกขี้หนูจินดาแดงนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลนะคะ เป็นสูตรที่เราจะเอาไปตำในครกนะคะเอาไว้จิ้ม มะม่วงจิ้มของเปรี้ยวๆพูดแล้วน้ำลายไหลอ่ะ <laughs> เริ่มทำกันเลยนะคะ ตอนแรกเราก็จะเอาพริกนะคะ ความเผ็ดก็ แล้วแต่ความชอบของทุกคนเลยนะคะ จะเอาพริกมาผ่านะคะ ผ่าออก เราจะเม็ดออกหน่อยค่ะ เขาบอกว่าพริกเนี่ยอุ้ยตายแล้วมีดหล่น พริกเนี่ยความเผ็ดนะคะจะอยู่ที่เม็ดนะคะ จริงหรือเปล่า ใบตองก็ไม่แน่ใจเนาะ นี่นะคะเอาเม็ดออกใส่ครกค่ะ เราก็ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ความเผ็ดก็แล้วแต่อย่างที่บอกเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย แล้วแต่จะทำเลยนะคะเม็ดออกแบบนี้ค่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เอาแต่ตัวสีแดงๆของพริกด้านนอกนะคะ ทำไปใจเย็นๆเอาเม็ดออกนะคะ ได้แล้วนะคะ เป็นพริกที่ แกะเม็ดออกนะคะ แล้วก็ ใส่ครก ทีนี้ก็ตำเลยจ้า ตำให้ละเอียดนะคะ ตำระวังนะจ๊ะ เดี๋ยวจะกระเด็นเข้าตานะจ๊ะ ตำเบาๆตำให้ พริก แตกออกจากกันนะคะยังพอมีเม็ดเหลืออยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ เอาเม็ดออกให้ได้มากที่สุดค่ะ โอ้ยขนาดไม่เข้าตายังแสบตาเลยค่ะ ทุกคนต้องระวังด้วยนะคะ พอพริกละเอียดประมาณหนึ่งนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลกับเกลือลงไปตำรวมกันค่ะ เอ๊ะใบตองจะบอกสูตรของพริกเกลือยังไงเนาะ เอาเป็นว่าทุกคนชิมเอาเนาะ <laughs> จะหวานจะเค็มชิมเอานะคะแต่นี่ใบตองทดสอบนะคะ ใส่ น้ำตาลลงไป5ช้อนนะคะ เดี๋ยวใบตองก็ไม่มีสูตรนะใบตองชิมเอา ใส่น้ำตาลไป5ช้อนแล้วก็เดี๋ยวใส่เกลือ ช้อนหนึ่งค่ะช้อนโต๊ะหนึ่ง ลองนะคะ ลองจะพยายามทำให้มีสูตร <laughs> แล้วก็ตำเลยค่ะ ตำรวมกันเลยนะคะ โอ้ยสงสัยพริกจะเยอะไป เดี๋ยวต้องเพิ่มปริมาณของน้ำตาลกับเกลือนะคะ เมื่อกี้ใส่เป็นน้ำตาล5ช้อนใช่ไหมคะเกลือช้อนหนึ่ง เอาอีกเท่าหนึ่งเพราะพริกใบตองเยอะนะคะ เอาอีกเท่าหนึ่งน้ำตาล5น้ำตาล5เกลืออีก1นะคะ5ต่อ1เนาะ เอาเป็นปริมาณ5ต่อ1ลองดูนะคะ <laughs> พยายามแบบจะทำให้มีสูตรเหมือนสูตรอาหารของคนอื่นเขานะคะ แต่ใบตองกินไปตามใจเราค่ะ <laughs> ชอบแบบไหนกินอย่างนั้นชอบแบบไหนปรุงแบบนั้นค่ะไม่ได้ตามสูตรนะคือตามใจเราค่ะ <laughs> สมกับชื่อ Facebook สมกับชื่อช่อง YouTube นะคะ ฝากไปติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ใบตองกินไปตามใจเรานะคะ เราจะไม่ทำตามสูตรนะคะ เราจะทำอาหารตามใจเราค่ะ เราอร่อยแบบไหนแล้วก็ทำแบบนั้นนะคะ <laughs> เพื่อนๆใน Facebook ไปดู YouTube ของใบตองได้นะคะ พิมพ์เข้าไปใน YouTube เลยค่ะ ใบตองกินไปตามใจเรานะคะ นี่ค่ะพอตำ ละเอียดนะคะตำพริกตำเกลือ แล้วก็น้ำตาลเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้มันก็พร้อมแบบ จะไปจิ้มแล้วนะคะ ชิมก่อนค่ะทุกคน ชิมก่อนนะคะว่าได้รสชาติที่เราชอบหรือเปล่า มันจะมีทำได้อย่างก็คือใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บมาใบตองหมอว่าจะไปจิ้มกับ เอาจิ้มกับอะไรก็ได้เนาะตามชอบนั่นแหละนะคะอันนี้ชิมดูก่อนนะคะสูตรของใบตอง5ต่อ1นะคะ สมมุติว่าน้ำตาล5ช้อน เกลือ1ช้อนเดี๋ยวใบตองลองชิมดูก่อนนะคะ ว่ามันโอเคหรือเปล่า ถ้ามันยังไม่เค็มเราก็เติมเกลือไปอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนจะอร่อยแล้วทุกคน <laughs> เอ้ยเหมือนได้ผลน่ะเห็นไหม ไม่เคยมีสูตรนะคะ กินไปตามใจเราทุกคนลองนะคะ ลองทำแบบ5ต่อ1น้ำตาล5ช้อนเกลือ1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะอ่ะพูนๆเหมือนกันนะคะ ลองทำดูนะคะเผื่อว่าจะถูกใจแต่ถ้าไม่ถูกใจก็ชิมได้ตามใจเราแหละค่ะนะคะเติมเกลือเติมน้ำตาลได้นะคะเสร็จแล้วนะคะเป็นพริกเกลือที่ ทำจากพริกสดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ พร้อมจะเอาไป จิ้มกับของเปรี้ยวต่างๆแล้วนะคะ เราทำแต่พริกเกลือที่เป็น พริกป่นใช่ไหมคะ อันนี้เป็นพริกเกลือที่ ทำจากพริกสดนะคะ เป็นพริกจินดาแดงแล้วก็ เอามาแกะเม็ดออกค่ะ เสร็จแล้ว น่ากินไหมล่ะ นะคะ กล้องโฟกัสไหมเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วนะคะพริกเกลือที่ทำจาก พริกสดนะคะ พร้อมไปจิ้มของเปรี้ยวต่างๆแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะพริกเกลือแบบพริกสดนะคะ นี่ วันนี้ใบตองก็มีมะม่วงนะคะ แล้วใบตองก็มี ส้มโอนะคะ จิ้มกับอะไรก็อร่อยค่ะทุกคน ไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปช่วยกดติดตามใบตองหน่อยใน ช่อง YouTube นะคะ พิมพ์ค้นหาในช่อง YouTube เลยค่ะ ใบตองกินไปตามใจเรานะคะ ช่วยไปติดตามกันหน่อย นึกเสียว่าสงสาร <laughs> มีสูตรอาหารที่ทำแบบ ง่ายๆอ่ะ ใครก็ทำตามได้อ่ะนะคะ ง่ายๆเลย ไปก่อนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า